ขายดีได้โดยไม่ต้องออกหน้ากล้องเลยนะครับ คุณเชื่อไหมครับว่าคนกว่า 80% ที่มาปรึกษาโค้ชบีจะเข้าใจผิดว่าการขายของออนไลน์ โดยเฉพาะการขายของบน TikTok นั้นเนี่ยมันจำเป็นต้องเสนอหน้าออกหน้ากล้อง ซึ่งจริงๆ เข้าใจผิดมากๆเลยนะครับ การขายของบน TikTok ไม่จำเป็นต้องออกหน้ากล้องเลย ถ้าคุณรู้จักวิธีนะครับผมเดี๋ยวโค้ชบีจะยกตัวอย่างคลิปคลิปนี้ให้ดูครับคลิปคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่โค้ชบีนะครับขายคอนโดเก็บกับข้าวนะครับผมคุณสังเกตดูดีๆนะครับว่าไม่เห็นหน้าโค้ชบีเลยนะครับเห็นแต่มือโค้ชบีนะครับแล้วก็ใช้แค่ตัวหนังสือไม่ต้องพูดเลยแม้แต่คำเดียวด้วยครับแต่คุณเชื่อไหมครับว่าโค้ชบีได้รายได้จากคลิปนี้คลิปเดียวนะครับแสนกว่าบาทนะครับผมคุณเห็นไหมครับว่าไม่ต้องออกหน้ากล้องเลย ไม่ต้องพูดเลยแม้แต่คำเดียว หรือดูตัวอย่างคลิปคลิปนี้ครับผมคลิปคลิปนี้นะครับเขาขายซอสก๋วยเตี๋ยวครับผมแล้วเขาไม่ต้องออกหน้ากล้องเลยครับถ่ายให้เห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวครับแล้วก็เอาซอสนะครับเทลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เอาตะเกียบยียีก๋วยเตี๋ยวคุณครับแล้วก็ปักตะกร้าขายก๋วยเตี๋ยวได้แล้วครับแบบง่ายๆเลยนะครับผมหรือดูอย่างคลิปคลิปนี้ครับคลิปคลิปนี้เขาขายไซรัปหญ้าหวานครับผมเขาแค่เอาแก้วนะครับมาตั้งเอาไซรัปหญ้าหวานมาตั้ง แล้วเขาก็มาชงน้ำให้คุณดูครับแล้วเขาก็แค่ใส่ไซรัปหญ้าหวานลงไป แล้วก็คนคนคนครับแล้วก็ปักหมุดติดตะกร้า แล้วก็ขายได้แล้วครับจากทั้ง 3 คลิปนะครับคุณจะเห็นว่าทุกคลิปที่โค้ชบีเอามาให้ดู ไม่มีคลิปไหนเลยนะครับที่ต้องออกหน้ากล้องไม่แม้กระทั่งพูดสักคำเดียวครับผมแต่นะครับมันมีหัวใจหรือมี trick ตรงนี้อยู่นะครับคุณต้อง save โค้ดนี้เก็บเอาไว้เลยนะครับ trick นั้นก็คือเขารู้จักพาดหัวคลิปที่จี้ไปถึงปัญหาที่ผู้คนกำลังประสบอยู่ครับยกตัวอย่างเช่นคลิปแรกที่โค้ชบีนะครับคลิปของโค้ชบีนั้นเนี่ยเขียนเลยครับว่าเปลืองที่มากไปไหมโต๊ะก็แคบเห็นไหมครับเอาปัญหาครับมาพูดตั้งแต่ตอนต้นคลิปเอามาเขียนตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยนะครับว่าคนที่เจอปัญหาเรื่องโต๊ะกับข้าวแคบโต๊ะกับข้าวเล็กไม่มีที่เก็บต้องหยุดดูครับหรืออย่างคลิปที่2นะครับเขาพาดหัวว่าซอสเตี๋ยวแห้งทานกับเส้นมาม่าก็อร่อยมาก อันนี้เป็นการยั่วให้คนนะครับเห็นแล้วต้องหยุดนิ้วดูเห็นแล้วเกิดความอยากกินเขาเรียกว่าป้ายยาออกมาครับและอย่างคลิปที่3นะครับเขาพาดหัวว่าเบาหวานก็ทานได้ คนที่เป็นเบาหวานเห็นแล้วก็ต้องหยุดนิ้วดูคลิปคลิปนี้ครับจะเห็นเลยใช่ไหมครับว่าทั้ง3คลิปนะครับมีการจั่วหัวเอาปัญหาหรือเอาสิ่งที่คนอยากฟังเนี่ยเอามาพาดหัวเพื่อหยุดนิ้วคน ถ้าคุณทำแบบนี้เป็นนะครับคุณก็ไม่จำเป็นต้องออกหน้ากล้องคุณก็ขายดีได้ครับถ้าคุณอยากรู้ trick ในการทำคลิปบน TikTok ให้ขายโคตรปังให้ขายโคตรดีนะครับผมโค้ชบีมีทางเลือกให้คุณ 3 แบบครับอย่างแรกนะครับผมหนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือของโค้ชบีนะครับที่โค้ชบีเขียนเองกับมือนะครับชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTokShop ฉบับทำได้จริงไม่มโนเป็นหนังสือที่โค้ชบีเขียนเองกับมือนะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากเป็นนายหน้า TikTok นะครับมือใหม่ยังไม่รู้จะขายอะไรดีหนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์แบบนั้นตรงๆกับคุณสอนให้คุณปักหมุดติดตะกร้านะครับผมสอนให้คุณมีผู้ติดตามให้ครบพันเร็วๆทำยังไงนะครับและสอนให้คุณทำคลิปยังไงให้หยุดนิ้วคนดู โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องออกหน้ากล้องเลยอย่างตัวอย่างที่เมื่อกี้โค้ชบียกให้ดูครับทางเลือกที่2นะครับนั่นก็คือคอร์สเรียนออนไลน์ TikTok ของโค้ชบีครับชื่อว่า TikTok พันบ้านง่ายนิดเดียวนะครับเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือครับอยากนั่งเรียนจริงๆจังๆและเจาะลึกแบบโฟกัส สุดๆเลยนะครับ สอนรอบด้าน TikTok แบบ 360 องศานะครับ เริ่มตั้งแต่คุณสมัคร TikTok ติดตะกร้า สร้างผู้ติดตามให้ครบพันอย่างรวดเร็วนะครับผม สอนคุณเป็นนายหน้า TikTok ทำคลิปยังไงทำคอนเทนต์ยังไงให้หยุดนิ้วคนดู การเลือกสินค้า สอนฝั่ง seller หรือเจ้าของสินค้าก็มีสอนนะครับ สอนยิง ad ก็มีสอนนะครับ สอนตัดต่อคลิปในคอร์สนี้ก็มีสอน เรียกได้ว่าเป็น TikTok แบบ 360 องศาทำให้คุณมียอดขายพันบ้านต่อวันครับผม ถ้าคุณสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยครับผม และทางเลือกที่ 3 นะครับ นั่นก็คือคอร์สสอนสดเจอตัวโค้ชบีเป็นๆครับ จับมือทำวันเดียวจบทำไปเลย ถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านครับ ซึ่งรอบต่อไปโค้ชบีจะจัดขึ้นนะครับในวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม 2567 นี้นะครับ จัดขึ้นที่กรุงเทพนะครับ โรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอย 24 ใครที่เรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีนะครับ โค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์อันที่ 2 เมื่อสักครู่นี้นะครับให้กับคุณไปด้วยฟรีๆเลยนะครับ ให้คุณไปเรียนส่งเสริมซึ่งกันและกัน และในวันเรียนวันนั้นนะครับ คุณสามารถเอาปัญหาส่วนตัวของคุณนะครับในการทำ TikTok มาปรึกษากับโค้ชบีได้ตัวต่อตัว case by case ไม่จำกัดระยะเวลาการปรึกษาด้วยนะครับผม และในวันสอนสดวันนั้นโค้ชบีจะตั้งกล้องครับบันทึกภาพการสอนสดของโค้ชบีเอาไว้ครับเพื่อให้คุณสามารถกลับไปเรียนทบทวนย้อนหลังได้ตลอดชีพ และพิเศษสุดนะครับใครเรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีนะครับโค้ชบีจะแจกหนังสือเล่มนี้นะครับชื่อหนังสือว่าจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok นะครับเป็นหนังสือที่สรุปสาระสำคัญสำคัญนะครับในการทำ TikTok ตั้งแต่คุณมีความรู้เป็นศูนย์ครับจนกระทั่งคุณมีรายได้หลักล้านต่อเดือนทั้งหมดทั้งมวลนะครับอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับแล้วที่สำคัญนะครับคุณมีเงินคุณก็ซื้อหนังสือเล่มนี้ไม่ได้นะครับเพราะโค้ชบีไม่มีขายครับแต่จะมีแจกให้เฉพาะคนที่เรียนคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำกับโค้ชบีเท่านั้นนะครับถ้าเกิดคุณสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือนะครับคอร์สออนไลน์หรือคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำนะครับคุณทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์